โบกกันก่อนมองไม่เห็น อันดับที่ 3 ของสยามทรัคโปร AB ได้แก่คุณอนุวัฒน์ปณีนหนุ่ยเป๋อสุพรรณจากทีมอีซูซุสุพรรณโยโกฮามาลิควิโมรีเรซิ่งรับถ้วยรางวัลประจำปีครับและก็รับเงินรางวัล 10,000 บาทครับ มาต่อเนื่องกันกับรุ่นของสยามทรัคกรุ๊ปบีครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
อันดับที่ 1 สยามทรัคบียังคงเป็นของคุณอนุวัฒน์มณีอินจากทีมอีซูซุสุพรรณโยโกฮามาลิควิโมรีเรซิ่งทีมครับรับถ้วยแชมป์ประจำปีเลยครับ ต่อไปครับจะเป็นอันดับที่ 2 ของสยามทรัคบีครับ อันดับที่ 2 ของสยามทรัคบีได้แก่คุณสุวัฒน์ลิมจิระพิญญาจากทีมอีซูซุสุพรรณโยโกฮามาลิควิโมรีเรซิ่งครับ พีทสุพรรณครับ สองของสยามทรัคครับก็คือทีมอีซูซุสุพรรณโยโกฮามาลิควิโมรีเรซิ่งครับเรียนเชิญนักแข่งขึ้นมารับถ้วยประเภททีมอันดับ 2 ของสยามทรัคเลยครับ ถ้วยประเภททีมอันดับ